สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณเนี่ยประมาณ 1,500 บาทนะครับก็จะเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเจ้าตัว Fitness Tracker สักตัวหนึ่งเนี่ยตัวไหนเนี่ยน่าสนใจมากกว่ากันนะครับโดยที่ผมเอา 2 ตัวนี้เนี่ยในช่วงที่ราคาเปิดตัวเนี่ยเท่ากันเลยนะครับก็คือ เจ้าตัว amazfit Bip นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Bip ตัวแรกนะครับเพราะว่าตอนที่ราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะหาราคามือ 2 ราคาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับกับเจ้าตัว Galaxy Fit 2 นะครับตัวนี้เนี่ยผมใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เรทราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เปิดตัวเลยนะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ 1,590 บาทแล้วกันประมาณนั้นนะครับทำให้ ราคาของมันเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นสายฟิตเนสเนี่ยน่าจะสนใจใน Tracker 2 ตัวนี้นะครับ โดยที่เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยการใช้งานทั้ง 2 ตัวนะครับค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรนะครับผมเลยคิดว่าผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าสำหรับคนที่ชอบเป็น tracker นะครับกับเจ้าตัวคนที่ชอบเป็นสไตล์ของนาฬิกาเนี่ยแล้วก็การใช้งาน ทุกอย่างเนี่ย ดูว่าทุกคนเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับเราจะมาเริ่มพูดถึงเหตุผล 5 ข้อนะครับที่เจ้าตัว Galaxy Fit 2 เนี่ยทำได้ดีกว่าเจ้าตัว amazfit Bip นะครับคือข้อแรกเลยเนี่ยนะครับดูง่ายๆเลยก็คือเจ้าตัวจอนะครับจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ AMOLED นะครับฉะนั้นคือเวลาที่เราส่องในที่สว่างๆนะครับหรือว่ากลางแจ้งของประเทศไทยเราเนี่ย เห็นภาพชัดเจนมากนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย สำหรับเจ้าตัว Bip เนี่ยเป็นจอ ที่ไม่ได้สวยหรูสักเท่าไหร่นะครับแต่มันเองเนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาส่อง ในที่แสงจ้ามากๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถามว่าจอไหนสวยกว่ากันเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัว Galaxy Fit 2 เนี่ยสวยกว่าอย่างแน่นอนนะครับส่วนในข้อที่2เนี่ยตัวนี้เนี่ย แตกต่างกันได้อย่างชัดเจนตอนแรกเนี่ยผมกะจะเอาเจ้าตัว amazfit Bip S นะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับเอามาเปรียบเทียบแต่ว่า พอ ประเมินกันด้วยในเรื่องของราคานะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ใน rate ราคาที่มันเท่ากันมากกว่า ก็เลยเอามาทำรีวิวเปรียบเทียบมากกว่า แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะดูรีวิว amazfit Bip S นะครับ การเปรียบเทียบกันหรือว่าในเรื่องของการลงว่ายน้ำนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยข้อที่2นี่ก็คือการว่ายน้ำนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว amazfit Bip ตัวแรกเนี่ยมันกันน้ำได้แค่ IP68 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว Galaxy Fit 2 ตัวนี้เนี่ยมันสามารถกันน้ำได้ 5 ATM นะครับ แล้วก็จากการใช้งานจริงเนี่ยมันก็สามารถกันน้ำได้ดีมากๆจริงๆนะครับ ไม่ได้เหมือนกับเจ้าตัว Galaxy Fit 1 นะครับที่ผมเคยทำรีวิวไว้คราวก่อนนะครับ ตัวนั้นเนี่ยเวลาใส่ว่ายน้ำจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีฟีเจอร์นะครับที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือมันสามารถวัด heart rate ใต้น้ำได้แม้ว่าส่วนตัวผมเองนะคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะแม่นในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเทียบกับพวก Fitness Tracker ราคาสูงๆ ราคาเป็นหมื่น 2-3 หมื่นขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเปรียบเทียบกันยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถือว่าตัวนี้เนี่ยในราคาหลักพันเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือยังมีโหมดกีฬานะครับให้เราเลือกเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมใส่โหมดมาแค่ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีโหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมเราอยากจะใส่วิดพื้นก็สามารถใส่ได้ แล้วมันก็สามารถนับได้นะครับ ว่าเราเนี่ยวิดไปกี่ครั้งแล้ว แล้วก็ส่วนผมเองเนี่ยก็ชอบเล่นบาสเกตบอลนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีโหมดบาสเกตบอลให้เรานะครับ ซึ่งในตัวของ amazfit Bip ตัวแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นการโหมดออกกำลังกายหลักๆ มาให้เรานะครับ ส่วนข้อที่4เนี่ยตัวนี้เนี่ยในตัวของ Bip S ตอนนี้เนี่ยมีแล้วนะครับ แต่ว่าในตัวของ Bip ตัวเก่าเนี่ยยังไม่มีนะครับ ก็คือในโหมดของการบังคับเพลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถบังคับเพลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงจากในมือถือเรานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ กับเจ้าตัวมือถือของผมเอง เพราะว่าดูจากข้างบนตรงเนี้ยเห็นไหมคือมันยังเป็นโหมดที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับ แต่อย่างใดแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอสามารถกด play กด pause หยุดเพลงได้อะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นประโยชน์ในระดับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5เนี่ยที่จะไม่พูดไม่ได้นะครับ คือขนาดของแบตเตอรี่ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า การชาร์จไวของเจ้าตัว Tracker 2 ตัวนี้เนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนมากตัวนี้เนี่ยผมชาร์จแป๊บเดียว เต็มแล้วนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมแค่ชาร์จไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำแปรงฟันนิดหน่อยเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเจ้าตัว amazfit Bip เนี่ยใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนาน นิดนึงนะครับ ต้องใช้เวลาให้เวลากับมันนิดนึง คราวนี้เราจะมาพูดในเรื่องของข้อดี 5 ข้อของเจ้าตัว amazfit Bip นะครับที่ทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Galaxy Fit 2 นะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับ ก็คือ AOD นะครับ Always on Display นะครับตัว Galaxy Fit 2นี่ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Galaxy Amazfit Bip เวอร์ชันแรกเนี่ยสามารถทำ Always on Screen ได้อย่าง ดีเยี่ยมมากๆนะครับ เหมือนเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมชอบมากเวลาที่สมมติว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่ง flip ข้อมือขึ้นมานะครับ เราสามารถที่วางไว้เฉยๆเนี่ย เราก็สามารถรู้แล้วว่า เวลาวันที่ตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่แล้ว ส่วนข้อที่2นะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็สำคัญอย่างที่ผมบอกเนี่ย ก็คือเจ้าตัวขนาดแบตเตอรี่นะครับ2ตัวนี้เนี่ย amazfit Bip เนี่ยแม้ว่าผมจะใช้มาประมาณปีกว่านะครับ เทียบกับเจ้าตัว Galaxy Fit เนี่ยยังใช้มาไม่ถึงเดือนเลยนะครับ แบตเตอรี่เปรียบเทียบกันยังไง amazfit Bip เวอร์ชันแรกก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ ก็ชนะขาดเหมือนเดิม คือตัวนี้เนี่ย ใช้ที่ผมใช้มาเนี่ยนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยประมาณ วันหนึ่งเนี่ยใช้ออกกำลังกาย อย่างน้อยเนี่ยประมาณ 20 นาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกัน 2 ตัวนี้เนี่ย แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้อยู่ได้ประมาณ 20 วัน ตัวนี้อยู่ได้ประมาณ 10 วันนะครับ ต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเลยคิดว่าคนที่ชอบแบตเตอรี่เยอะๆเนี่ย amazfit Bip น่าจะเป็นคำตอบมากกว่า ส่วนข้อที่ 3 นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไง amazfit Bip ก็กินขาดนะครับ ก็คือมี GPS นะครับ ส่วนเจ้าตัว Tracker Galaxy Fit 2 ตัวนี้เนี่ยไม่มี GPS นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบวิ่งสายวิ่งต่างๆเนี่ย amazfit Bip เวอร์ชัน1ยังไงก็คือคำตอบอยู่ดีนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของสายเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เนี่ย เราถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนสายของมันเนี่ยนะครับ คือต้องเปลี่ยนทั้งหมดนี่ ฉะนั้นคือเราจะต้องสั่งสายต่างหากนะครับ ที่เป็นสายพิเศษของ Galaxy Fit 2 มานะครับ ซึ่งในทางกลับกันเนี่ยเจ้าตัว amazfit Bip เวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับ ใช้สายเนี่ย ขนาดเนี่ย 20 มิลลิเมตรนะครับ เราสามารถไปหาพวกสายนาฬิกาสายหนงสายหนังสายเหล็ก มาใช้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสายนาฬิกา และข้อสุดท้ายนะครับที่เจ้าตัว amazfit bip ทำได้ดีกว่านะครับ ก็คือเจ้าตัวปุ่ม Physical Button ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ในเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยของเจ้าตัว Galaxy Fit 1 เนี่ยเคยมีปุ่มมาให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาตัดปุ่มออกไปนะครับ ตอนนี้คือเวลาที่เราจะกดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีปุ่มให้เรากด คือให้ touch แค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นคือผมคิดว่าเวลาที่เราใส่ว่ายน้ำเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเจ้าตัว physical button เนี่ยเราแค่กดค้างไว้เนี่ย มันก็จะออกจากโหมดว่ายน้ำได้ แต่ว่าสำหรับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำได้ เราจะต้องกดเข้าไปแล้วก็ swipe ขึ้น swipe down นะครับ ส่วนเจ้าตัว amazfit bip ผมจะพูดถึง amazfit bip S นิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมว่ายน้ำเสร็จเนี่ยแล้วก็เลิกว่ายน้ำนะครับ ก็ผมแค่กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะ finish หรือว่าหยุด โหมดว่ายน้ำได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายใต้น้ำนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ กำลังดูอยู่ว่าข้อดีข้อเสียของ tracker แต่ละตัวนี่เป็นยังไงบ้าง หวังว่าข้อมูลในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ของบางคนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสรินเสรินนะครับ ก็ ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมไลค์กดแชร์ subscribe.